ใครมาแอบส่องเฟซเราเช็คได้แล้วนะ วิธีใหม่ล่าสุดเลย ไปดูกันเลยครับ ไปที่ Facebook ไปที่ขีด 3 ขีด เลื่อนลงไปล่างสุด ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงไปเรื่อยๆ เลื่อนลงไป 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 ไปที่การตั้งค่าสตอรี่ ไปที่ความเป็นส่วนตัวของสตอรี่ ไปที่กำหนดเอง ในหน้านี้เขาจะโชว์รายชื่อเพื่อนของเราทั้งหมด ที่มีปฏิสัมพันธ์กับเรา กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ต่างๆ ให้เรา แต่ในหน้านี้ยังไม่ใช่คนที่มาแอบส่อง Facebook ของเรา วิธีเช็คว่าใครมาแอบส่อง Facebook ของเรา ให้ทำตามนี้ ให้เอานิ้วของเราปัดจากขวาไปซ้ายที่หน้าจอของเราแบบนี้ แค่นี้เราก็เจอรายชื่อคนที่มาแอบส่อง Facebook ของเราแล้ว ส่วนใครที่มันไม่ยอมลิสต์รายชื่อออกมาให้เราเห็นแบบนี้ มีอยู่ 2 สาเหตุครับ สาเหตุแรก แสดงว่าไม่มีใครมาแอบชอบเรา หรือไม่มีใครแอบส่องเราจริงๆ สาเหตุที่ 2 เราไม่ได้ไปเปิดการตั้งค่าแบบสาธารณะเอาไว้ตั้งแต่แรก ดังนั้นถ้าเราอยากเห็นว่ามีใครมาแอบส่องเฟซของเราหรือเปล่า เราจะต้องไปเปิดเป็นแบบสาธารณะ แล้วก็อัพสตอรี่ หลังจากนั้นภายใน 1 สัปดาห์ เราค่อยมาเช็คใหม่แบบนี้ เพียงแค่นี้เราก็สามารถทราบได้แล้วว่าใครมาแอบส่องเฟซเราบ้าง ส่วนใครมีจำนวนคนเท่าไหร่ มีกี่คนยังไง คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ ว่ามีคนมาแอบส่องเฟซกันเท่าไหร่ จะได้รู้ว่ามีคนมาแอบชอบเรา